สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอหันคานะครับซึ่งศูนย์แห่งนี้นะครับได้รับรางวัลในการประกวดสปก.ดีเด่นระดับจังหวัดชัยนาทนะครับประจำปี 2566 นะครับซึ่งในศูนย์แห่งนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญชัยเดี๋ยวครับขอให้พี่ขวัญชัยนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับแล้วก็แนะนำศูนย์สปก.นะครับในหน้าที่แห่งนี้นะครับว่าได้ดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผมขวัญชัยแตงทองนะครับเป็นเกษตรกรต้นแบบสปก.อำเภอหันคานะครับพื้นที่ที่ตั้งศูนย์เรียนรู้ของสปก.อำเภอหันคาเนี่ยมีทั้งหมดพื้นที่ 25 ไร่นะครับโดยแล้วก็ยังมีฐานกิจกรรมในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมีอยู่เดิมทีเนี่ยมีอยู่ 8 ฐานแต่ปัจจุบันเนี่ยมีฐานเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาเป็น 12 ฐานนะครับ เดิมทีเนี่ยเรามีในพื้นที่เนี่ยประสบปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนโรคพืชแมลงศัตรูพืชนะครับเราก็ได้มาคุยกันนะครับในกลุ่มของเราเนี่ยแล้วก็พยายามหาแนวทางออกนะครับเราก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับภายใต้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในเรื่องขององค์ความรู้ในหลักวิชาการนะครับเอาเข้ามาให้เราเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการทั้งหมดในการประกอบอาชีพของเราก็ได้รับการคัดเลือกจากเกษตรอำเภอหันคานะครับให้เป็นสปก.อำเภอหันคานะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไปของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เดี๋ยวรบกวนนะครับพี่ขวัญชัยนะครับพาเยี่ยมชมฐานนะครับในสปก.ครับ
ได้ครับอันนี้เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยจะเน้นในเรื่องของการใช้พื้นที่ให้เกิด ประโยชน์มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นฐานเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการบัญชีครัวเรือนนะครับเราจะให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของต้นทุนการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็รายรับรายจ่ายของครัวเรือนเป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประมงนะครับเราที่นี่เราจะมีการเลี้ยงปลาในตระกูลของปลากินพืชนะครับฐานเรื่องเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ
อนุรักษ์ดินและน้ำอย่างไรครับพี่เราให้
ก็คือเราใช้หญ้าแฝกนะครับในการลดการพังทลายของดินนะครับอันนี้เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้น้ำหมักนะครับเพื่อย่อยสลายฟางในนาข้าวนะครับสำหรับฐานนี้เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินและปุ๋ยนะครับ เราก็มีฐานนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเก็บตัวอย่างดินการวิเคราะห์ดินแล้วก็เรื่องของการใช้ปุ๋ยด้วยอันนี้เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตัดดินนะครับการทำการเกษตรจะต้องรู้ชุดดินของตัวเองว่าชุดดินของท่านเนี่ยเหมาะสมกับการปลูกพืชที่ท่านปลูกหรือเปล่าจะเป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลดต้นทุนการผลิตเรื่องข้าวโดยตรงเลยนะครับที่เราเอาเป็นฐานเรียนรู้ให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาศึกษาตั้งแต่เรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการเตรียมดินในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนี่เป็นฐานเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์นะครับก็มันจะมีอันนี้ก็เป็นวัวนะครับ ซึ่งเราก็มีแปลงหญ้าอยู่ด้านนี้นะครับซึ่งจะใกล้ เราก็ตัดหญ้ามาให้วัวกินพอ วัวได้ถ่ายมูลออกมาแล้วเนี่ย เราก็เอามูลสัตว์ไปเป็นปุ๋ยหมักเดี๋ยวเราจะไปดูกองปุ๋ยหมักด้วยนะครับสัตว์ถ่ายมูลออกมาเราก็มาทำมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของแปลงผักไม้ผลนะครับแล้วก็ลงนาข้าวด้วยนะครับพืชไร่นะครับที่เราไม่ได้มีณจุดนี้แต่มันไปมีอยู่ที่ศูนย์เครือข่ายของเราซึ่งเจ้าของศูนย์ก็คือคุณธานีคิบทองนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบในเรื่องของการปลูกมันและอ้อยครับ ก็คือในกระบวนการใช้เทคโนโลยีในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตเนี่ยลดต้นทุนเราก็ลดในเรื่องของการใช้อัตราเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยนะครับเราใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วก็ลดในเรื่องของการใช้สารเคมีเราก็มาผลิตสารชีวภาพทดแทนในเรื่องของสารเคมีครับใช้ในเรื่องของจุลินทรีย์ PGPR2 นะครับในการเพิ่มผลผลิตแล้วก็มีการปลูกปุ๋ยพืชสดพอเทือง 55 วันไถกบให้เป็นปุ๋ยเพื่อมีสีวัตถุกับดินนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนต่างๆที่เราผลิตขึ้นเองมาทดแทนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือนะครับที่เราจะนำมาวัดนะครับเรื่องของการนำกระแสไฟฟ้านะครับอันดับแรกเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้รู้ว่าในน้ำหมักเราเนี่ย มันจะมีธาตุอาหารอยู่หรือเปล่านะครับโดยผลที่แสดงก็คือความสว่างของแสงไฟ คนที่จะเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการของสปก.เนี่ยหนึ่งต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของจิตอาสาด้วยนะครับอันดับ2ก็รองลงมาก็คือครอบครัวนะครับที่จะต้องมาช่วยเป็นแรงผลักดันและหลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องของทีมงานไม่ว่าจะเป็นของคณะกรรมการต่างๆที่มาช่วยขับเคลื่อนในของเรื่องสปก.เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือองค์กรหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาร่วมช่วยขับเคลื่อนในสปก.แห่งนี้นะครับเพื่อที่ต้องการนำหลักองค์ความรู้ของวิชาการเนี่ยมา สอนให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักประกอบอาชีพของตัวเอง เราพยายามสร้างคนรุ่นใหม่เพื่อมารองรับแทนตัวเรานะครับในการขับเคลื่อนงานสปก.ให้ลุล่วงไปด้วยดีเราพยายามที่จะพัฒนาฐานเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีให้พี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาแรงงานค่อนข้างจะน้อยเราก็ต้องนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยให้พี่น้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับต่อยอดนะครับเพื่อที่จะให้นำองค์ความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของอาชีพตัวเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะยกระดับในเรื่องของราคาสินค้าโดยการแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือกลุ่มเกษตรกรต่างๆเนี่ยได้รับวิชาการเหล่านี้เข้ามาประยุกต์ใช้ในอาชีพตัวเองที่ประกอบมันซึ่ง นำมาซึ่งความสำเร็จในการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรทำให้พี่น้องมีชีวิตและก็การประกอบอาชีพรายได้ที่มั่นคงยิ่งขึ้นครับ